กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบหกคลองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนครับ ท่านประธานครับ อย่างก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมหน่วยงานนี้นะครับที่มีขึ้นในประเทศไทย แต่ผมแม้จะเคยอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชนเนี่ย แต่ก็พยายามจะติดตามผลงานของท่านครับว่าอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนอกจากเอกสาร จริงๆแล้วผมอ่านรายงานประจำปีหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหกสิบ ก็จะเห็นข้อแตกต่างบางประการ แต่จริงๆก็อยากจะทราบหกสิบสอง หกสิบสาม <coughs> ขออภัยครับเดี๋ยวถ้าช่วงท้ายท่านพอมีเวลาไม่ต้องรอรายงานท่านช่วยเล่าให้กับสมาชิกได้ฟังหน่อยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ จริงๆแล้วหน่วยงานแห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานที่ร่วมกันพัฒนาชาติไทย เป็นสินค้าระดับประเทศ ที่ท่านขจิตได้กรุณาพูดถึงว่าไสยศาสตร์ เกษตรกรรมที่จะเป็นวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยจะต้องทำอย่างไร แต่ผมก็มองอีกมุมหนึ่งครับว่าที่ท่านนั่งกันบนบัลลังก์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าท่านมีดีกรี หลายท่านเป็นถึงด็อกเตอร์เป็นถึงศาสตราจารย์ แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการทำงานวิจัย งานวิจัยก็ทั้งคุณภาพ และวิจัยเชิงปริมาณก็ว่ากันไปครับแต่ว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของคนไทยเนี่ย จนกระทั่งป่านนี้ที่ผมโตเป็นหนุ่มใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมยังนึกไม่ออกครับว่าสินค้าของชาตินั้นคืออะไร รถยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยท่านประธานครับ เราเคยได้ยินรถยี่ห้อพระลักษณ์พระรามรุ่นรามเกียรติ์สี่ศูนย์เจ็ดไหมฮะไม่เคยท่านประธานครับ แต่ local content หรือว่าวัสดุที่ใช้ในการประกอบรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยวันนี้ใช้ในประเทศไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เพียงแค่โลโก้ที่เป็นสิทธิบัตรของรถญี่ปุ่นยุโรปเท่านั้นแหละครับ คำถามก็คือว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ย ท่านได้ริเริ่มอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันถ้ามีแต่ที่ท่านตอบนะครับแต่ที่ผมจะไล่เรียงต่อไปก็คือว่า พอผมลงไปดูในรายละเอียดท่านประธานครับในเล่มนี้เนี่ยนะฮะมีเรื่องน่าสนใจเยอะครับ โดยเฉพาะทรัพย์สินทางปัญญาที่มีการขอเข้ามาอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยนะครับ มีหลายประเด็นหลายเรื่องที่เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะมีจริงในประเทศไทย ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ชุดอุปกรณ์ ถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับ โอ บี ยู อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็ไม่เข้าใจหรอกครับคืออะไรเพราะเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่พอไปดูสดสิทธิบัตรการออกแบบ สี่สิบห้า คำขอท่านประธานคงอยากรู้เหมือนผมฮะท่านประธานครับเขาเขียนว่าไงรู้ไหมฮะ สิทธิบัตรขอเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบเอ็ด เตียงคู่ครับ ท่านประธานเคยนอนเตียงเดี่ยวไหมฮะ ที่ขอแบบเตียงคู่นะ คืออะไรล่ะครับเตียงคู่มีอยู่ประมาณ สี่ห้า รายครับที่ขอ เอาละท่านอาจจะบอกว่าเทคโนโลยีเตียงนี้นอนแล้วไม่หักผัวเมียแต่งงานกันแล้วนอนแล้วไม่เลิกลากัน ก็สุดแท้แล้วแต่ครับแต่ผมกำลังจะบอกท่านว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ท่านต้องทำให้เป็นการตลาดให้ได้ เพราะอะไรครับดูจากมูลค่าท่านประธานที่เคารพครับ ปีหกหนึ่งเนี่ย ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้เนี่ยนะครับนั่งบนบัลลังก์เนี่ยท่านใช้เงินไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ จากรายงานหกหนึ่งใช้เงินไปประมาณ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับรับงบประมาณขออภัยครับท่านประธานครับรับงบประมาณจากรัฐ แล้วก็เงินต่างๆเนี่ยสิริรวมเนี่ยนะครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท องค์คณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ใช้เงินเป็นครับ เวลาผมใช้ลูกชายไปซื้อของให้เป็นร้อยทอนมาแปดทอนมาสามสิบเนี่ยผมบอกใช้เงินไม่เป็น คณะนี้ใช้เป็นท่านประธานครับ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่รับงบประมาณใช้ไปทั้งหมด หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็แสดงว่าขาดทุนอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านบาทครับ เห็นไหมฮะเอาจากไหนล่ะครับ ท่านประธานครับผมเคยไปดูหน่วยงานราชการเยอะผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการองค์การมหาชนและกองทุน วัตถุประสงค์ของเขาสมมติว่าให้ทำงานวิจัย ก็ไปเปิดโรงแรมบ้างห้องประชุมสัมมนาหารายด้งรายได้กันบ้างเป็นเงินนอกงบประมาณบ้าง ไม่ใช่ไม่รู้นะครับท่านประธานก็ฝ่ายค้านรู้ แต่บางเรื่องเอาละเงินนอกงบประมาณก็พอทำเนา แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานก็คือว่าองค์กรนี้เนี่ยนะครับรายงานปีหกหนึ่งใช้เงินงบประมาณที่เป็นบุคลากรคนเท่านั้นเนี่ยท่านประธานครับจาก หกพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะฮะเป็นเงินทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท คนนะฮะคนอย่างเดียว และเป็นงานวิจัยเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ใช่ไหมส่วนต่างท่านบอกอ้าวก็ต้องใช้คนเยอะก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านต่อไปก็คือว่าท่านใช้อื่นๆเนี่ยนะฮะคำว่าอื่นๆเนี่ยนะครับเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ สิริรวมแล้วก็ประมาณ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทขาดทุนไป เก้าร้อย ล้านบาทครับ พอผมลงไปดูรายละเอียดท่านประธานที่เคารพครับ ปรากฏว่าปีหกสิบเนี่ยนะฮะเขามีรายได้ครับ รายได้สำคัญอันหนึ่งที่ผมอ่านแล้วก็ตะขิดตะขวงใจและอยากจะถามท่านที่นั่งอยู่ข้างบนครับก็คือว่า ปีหกสิบเนี่ยท่านมีรายได้จากค่าปรับ เป็นเงินทั้งหมดสิบสามล้านบาทครับ หกหนึ่งท่านมีค่าปรับเพิ่มเป็นเงินยี่สิบสองล้านบาทนี่ถ้ามี เค พี ไอ นะครับระบบวัดกรองระบบให้คะแนนเนี่ยต้องสอบตกต้องไล่ออกหมดนะฮะ ปีหกสิบมีค่าปรับสิบสามล้านบาทแสดงว่ามีคนไม่เกเร วางระบบระเบียบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำให้สถาบันแห่งนี้พิจารณาได้ดีแล้วก็ดำเนินการจนมีค่าปรับที่จะไปเรียกเก็บต่อคนที่มาเกี่ยวข้องกับสถาบันแห่งนี้น้อยลง แต่พอปีหกหนึ่งที่ผมไม่เห็นหกสอง หกสามนะท่านประธานครับค่าปรับเพิ่มเป็นยี่สิบสองล้านกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้แหละครับคือปัญหาที่สถาบันแห่งนี้เนี่ยบางทีเรามองตัวเลขเงินทั้งหมด หกพัน กว่าล้านบาท หลายคนที่อยู่ในสถาบันบอกโถ่เอ้ยจิรายุ หกพัน กว่าล้านบาทเนี่ยมันได้ปัญญานะมันได้เรื่องของความรู้ความสามารถ แต่ท่านประธานที่เคารพครับพอลงไปดูรายได้อื่นๆที่เขาได้นะฮะ มีทั้งหมดห้าสิบห้าล้านบาท เป็นค่าปรับยี่สิบสองล้านบาท รับบริจาคสิบเอ็ดล้านบาทที่เหลือก็ว่ากันไปเล็กๆน้อยๆหนี้ศูนย์หนี้สงสัยจะศูนย์รายละเอียดไม่ต้องเล่าครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ คณะกรรมาธิการกองทุนผมคงจะต้องเรียกท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะพอไปดูรายละเอียดในปี หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด ท่านจะขยันนะฮะ ขยันอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับปี หกสิบ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านบาทคณะเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านบาทไม่ได้งบสัมมนาไม่เกี่ยวนะฮะ พอมาปีหกสิบเอ็ดท่านขยันเดินทางอีกครับ มีงบประมาณใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านบาทเฉลี่ยสิบสามล้านบาทต่อเดือน เฉลี่ย สี่แสนบาทต่อวัน ท่านขับลัมโบกินี่ไปประชุมกันเหรอครับ ขออภัยถอนครับท่านประธานครับไม่ได้เหน็บแนมแต่ว่ามันราคาแพงเกินไปหรือเปล่า ท่านบริหารจัดการอย่างไรเดี๋ยวท่านชี้แจงต่อรัฐสภาครับ การเดินทางของท่านเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งๆที่น้ำมันลดลงลดลงลดลง วันนี้ลิตรละยี่สิบกว่าบาทท่านประธานครับปีหกสิบที่สามสิบกว่าบาท หรือว่าอะไรเกิดขึ้นท่านต้องชี้แจงครับ ค่ารับรองและพิธีการอ่ะไม่ว่ากันยี่สิบสามล้านบาท แต่พอมาดูค่าใช้จ่ายในการบริหารอาคารท่านประธานครับปีหกสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปีหกสิบเอ็ด สองร้อยแปดล้านบาท แต่ไปรวมอยู่ในการบริหารจัดการเรื่องอื่นๆผสมปนเปกันไปอันนี้ไม่ว่ากันครับแน่นอนสำนักงานก็ต้องมีอุปกรณ์ทำวิทยาศาสตร์เครื่องมันเล็กๆแต่ว่ามันมีราคา เถียงไม่ได้ครับ แต่เมื่อมาดูเรื่องของการสัมมนงสัมมนาอะไรของท่านก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านบาท โฆษณาประชาสัมพันธ์เฉลี่ยประมาณปีละห้าสิบล้านบาทท่านประธานครับ เชื่อไหมฮะ ผมว่าผมเป็นคนเสพสื่อเยอะนะท่านประธานครับ แต่ผมพยายามจะนึกเลยว่าสวทชเนี่ยมีหน้าที่คล้ายๆกับมอกหรือไม่ เวลาไปซื้อของต่างๆซื้อกระจกเห็นโลโก้มอกที่เป็นสามสี่เหลี่ยมกากบาทเนี่ยฮะเออใช้ได้มีมอก แต่ถ้าไปซื้ออะไรแล้วมีสวทชเนี่ยหรือว่าเป็นสินค้าวิทยาศาสตร์อะไรบ้างล่ะครับที่ท่านทำแล้วมันเป็นประโยชน์และประชาชนให้ความมั่นอกมั่นใจ เราไม่ได้อยู่ในกะลานะครับท่านประธานครับท่านจดสิทธิบัตรในประเทศก็จริงมีคนมาขอสิทธิบัตรในประเทศก็จริงเยอะแยะมากมายหลากหลายครับหลายท่านบอกว่าผู้แทนราษฎรครับเช้ามาเนี่ยฮะท่านประธานครับไม่รู้อะไรเป็นตั้งไปหมดอ่านไม่หมดหรอกครับ แต่ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้ชมนะฮะ คือหลายโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ สถาบันนี้สามารถหยิบยกขึ้นมาแล้วก็พัฒนาเป็นสินค้าของชาติได้ เป็นลิขสิทธิ์ของชาติได้ท่านทำไหมครับถ้าท่านทำท่านช่วยชี้แจง ในญี่ปุ่นในยุโรปครับพอเราพูดถึงสินค้านี้ก็บอกอ๋อของญี่ปุ่น อ๋อของอินโดนีเซีย รถยนต์โปรตอนของมาเลเซียสมัยก่อนก็ยืมมาจากมิตซูบิชิเนี่ยโปรตอนซาก้าเมื่อสี่สิบปีที่แล้วครับ local content ทั้งหมดใช้ในประเทศ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเอาเข้ามาหมด สถาบันแห่งนี้ท่านช่วยหน่อยเถอะครับทำรถยี่ห้อใดก็แล้วแต่ที่คิดค้นมาแล้วเพราะดูจากต้นเรื่องเนี่ยฮะท่านประธานครับ เขาทำเรื่องอะไรไหมฮะ ระบบขนส่งสมัยใหม่แบตเตอรี่ต้นแบบสำหรับรถยนต์นั่งไฟฟ้าเนี่ยรูป คำถามก็คือวันนี้ทั่วโลกท่านประธานรู้จักรถยี่ห้อเทสลา ในอเมริกาเขาทำกันแล้วครับเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถกอล์ฟ วิ่งกันไปได้ แปดร้อย เก้าร้อย กิโลเมตรถึงเวลามันอัปเดตโปรแกรมผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆสถาบันแห่งนี้ ทำเพียงแค่ให้นักศึกษาได้คิดค้นแล้วก็มาขับใส่หมวกกันน็อกโชว์ อย่างนั้นเองเหรอครับ ถ้าไม่ใช่ท่านต้องส่งเสริมครับทุกวันนี้เท่าที่ผมดูสถาบันแห่งนี้เนี่ยท่านประธานครับ จับฉ่ายคือทำเยอะไปหมดไง พอทำเยอะปุ๊บก็ไม่รู้จะจับตัวไหนเดี๋ยวผู้อำนวยการก็เปลี่ยนและเกษียณเดี๋ยวคนใหม่ก็ขึ้นมาก็เริ่มใหม่อีก ยุทธศาสตร์ชาติของท่านนายกประยุทธ์เนี่ยถ้าเอามาสอดรับกับสถาบันแห่งนี้เนี่ยห้าปีข้างหน้าว่าไปเลยครับเราจะพัฒนาเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรืออะไรของท่านเนี่ยนะเป็น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เริ่มจากเมืองหลวงครับขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ตขับกันอยู่ในเมืองวิ่งประมาณสองร้อยกิโลไม่ต้องเติมน้ำมัน ประหยัดไปได้เยอะถ้าสวทชริเริ่มโครงการบางเรื่อง ไม่ใช่ยำจับฉ่ายครับทุกวันนี้ยำจับฉ่ายจริงๆนะท่านประธานครับนึกไม่ออกครับ นึกไม่ออกจริงๆว่าสถาบันแห่งนี้มีอะไรที่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวถ้ามีท่านช่วยชี้แจงครับ สุดท้ายผมอยากจะฝากท่านไปนะครับ งบประมาณหกสิบสี่ปีนี้ก็จะเข้าอีกแล้ว ผมก็จะเข้าไปดูนะครับว่า ถ้าตั้งงบประมาณมาขนาดไหน ถ้ายังตั้งงบประมาณแบบรัฐบาลคือขาดดุลตลอดแล้วก็มาขอชดเชยแล้วก็อ้างว่าต้องใช้นอกระบบเงินงบประมาณในการจัดหารายได้พิเศษเพื่อมาชดเชยการขาดดุลงบประมาณขององค์กรท่าน ผมก็จะประท้วงครับท่านประธานครับ เพราะว่า เรื่องของวิทยาศาสตร์ผมฝากท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ เข้าใจว่านักวิทยาศาสตร์พอพูดเรื่องการตลาดไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ท่านหานักการตลาดมือดีๆครับลองไปทำหน่อยเถอะครับว่าสินค้าของสวทชที่เป็นของชาติเนี่ยนะ ท่านสุวิทย์เมฆสินทรีท่านเป็นรัฐมนตรีท่านช่วยย้ำหน่อยครับว่าสินอะไรสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ทางปัญญาหรือการคิดโครงการอะไรต่างๆที่จดทะเบียนเป็นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆเนี่ย รัฐบาลควรจะส่งเสริมสักสิบอย่างเป็นหลักเหมือนพีระมิดแหละครับท่านประธานครับไอ้นี่มีแต่ฐานพีระมิดหมดข้างบนยอดไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ว่าปีนึงมาขอ หกพัน ล้าน จึงฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการด้านบนนะครับว่าถ้าข้อสังเกตของจิรายุเห็นว่าเออมันน่าใช้ได้ก็ขอให้ท่านนำไปปฏิบัติและดำเนินการนะครับผมอยากเห็นรถยนต์แห่งชาติที่เป็นแบตเตอรี่เพียวๆยี่ห้อสุชาติตันเจริญก็ขออภัยครับท่านประธานครับผมยกตัวอย่างนะฮะหรือจะยี่ห้อใดก็แล้วแต่แต่มันเป็นความเป็นชาติของเราสิ่งนี้ควรจะเกิดขึ้นได้แล้วในแผ่นดินไทยขอขอบพระคุณท่านประธานครับ